สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการจับตาประเทศไทยนะคะ อยู่กับคุณสำราญรอดเพชรและดิฉันหมิวอุบลรัตน์นะคะ สวัสดีค่ะพี่สำราญคะ
สวัสดีครับน้องเหมียว
วันนี้เราจะจับตาเรื่องอะไรกันดีคะ
ก็เรื่องชายแดนต้องเป็นเรื่องที่มีหนึ่ง เบรกทุกวัน
ค่ะ ดูเหมือนกับว่ากัมพูชานี่ก็ยังไม่หยุดยั่วยุเรานะ เรื่องชายแดนนะ
โอ้ไม่สิ้นไม่สุดรู้จะพูดยังไงแล้วนะ เราจะไปคุยเรื่องนี้กันนะท่านมีเวลาเล็กน้อยวันนี้
ค่ะ
ก็เจียดเวลามาให้เรานะครับใครครับน้องเหมียว
เสตอสนั่นเองนะคะ ท่านเป็นโฆษกกองทัพบกตอนนี้พลตรีวินไทยสุวารีอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเสยตอสครับ
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับพี่สำราญแล้วก็น้องหมิวสวัสดีครับครับ
ค่ะ
เป็นไงฮะยุทธการกระบวนท่าของกัมพูชาหลังจากที่เพลี่ยงพล้ำในเวที
อ๋อ
UN แล้วนี่แต่ว่าเวทีที่หนองจานหนองหญ้าแก้วนี่เขาก็ยังไม่เพลี่ยงพล้ำเท่าไหร่นะหรือยังไงครับเสยตอส
ครับ ผมว่าเรารู้ทันเพราะว่าจริงๆเนี่ยถ้าใครติดตามสถานการณ์มันตั้งแต่แรกเนี่ยท่านลองสังเกตได้ว่าการปฏิบัติการทางทหารเนี่ยมันผิดคาดกัมพูชาเนี่ยค่อนข้างสูญเสียเยอะนะครับ
ครับ
เราก็คิดกันแล้วว่ากัมพูชาน่าจะต่อสู้ด้วยองค์ประกอบด้วยเขาเรียกว่ากลยุทธ์ อื่นนะมันก็คือกลยุทธ์ของการสื่อสารนะครับก็หลังจากที่กัมพูชาเองพยายามที่จะเดินหน้าฟ้องนะครับ เขาก็ คือปฏิบัติการทางทหารเนี่ยถึงแม้จะมีข่าวสารในเรื่องของการเพิ่มเติมกำลังหรือการยังมีการลักลอบใช้ทุ่นระเบิดเนี่ยแต่ก็ยังไม่ได้มีทีท่าคุกคามที่ชัดเจนเหมือนช่วงแรกอ่ะก่อนที่เราจะมีปฏิบัติการทางทหารนะครับแต่นี้ก็มันก็ไปดูพอไปดูทางส่วนพื้นที่ทาง
ครับ ครับ
ในส่วนของกองทัพภาคที่1บริเวณพื้นที่บ้านหนองจานหนองยาแก้วเนี่ยเราก็จะเห็นนะทีแรกเองเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่าตอนหลังเราก็ตั้งข้อสังเกตนะสิ่งที่ชัดเจนก็คือว่ากิจกรรมนั้นเนี่ยนะที่จัดตั้งนะ หรือการจัดฉากอย่างที่ว่าเนี่ยมันก็เพื่อผลของการสื่อสาร
ค่ะ
นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะเห็นว่า มันจะเมื่อมีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นเนี่ยมันจะมี ก็เรียกว่าการสนับสนุนทางด้านการสื่อสารมาอย่างพอดิบพอดีเช่น การให้ข่าวสารในทันทีนะการนำเรื่องนี้เข้าสู่การบอกกล่าวกับสากลอย่างเงี้ยนะแล้วเราก็เห็นเบื้องของภาพของผู้ชุมนุมนะมีความ มีท่าทีที่ก้าวร้าวต้องยอมรับนะมีไม้ขนาดยาวใช้เป็นเทียมอาวุธอะไรก็ตามแล้วก็ผู้ที่เข้ามาร่วมชุมนุมก็ไม่ใช่ผู้ที่มีส่วนได้เสียจริงในพื้นที่คือไม่ใช่ชาวบ้าน
ครับ
ที่อยู่ตรงนั้นจริงๆแหละว่างั้นเถอะนะครับ
อืม ครับ
มันก็เลยทำให้สิ่งเหล่านี้เราก็พยายามหยิบสิ่งเหล่านี้ มาทำให้สังคมได้เห็น นะโดยผ่านสื่อฝ่ายไทยเองนะแล้วก็ได้แต่ผลพลอยได้ก็ไปถึงระดับต่างประเทศด้วยว่ากระบวนการนี้มันเป็นกระบวนการเพราะอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้ใช้ทหารไปดำเนินการเพราะเรารู้ทันอยู่แต่เราจะเห็นว่าเขาทำข่าวเอาไว้ล่วงหน้าเลยว่าทหารใช้ความรุนแรงปรากฏว่าไอ้คนที่ใช้ความรุนแรงกลับเป็นผู้ชุมนุมกัมพูชามากกว่า
อืม
ตำรวจนะกลับเป็นฝ่ายที่ถูกกระทำซะมากกว่า
ครับ
ท่าทีความก้าวร้าวนะครับ หรือความรุนแรงที่เกิดขึ้นมันเป็นภาพของกัมพูชามากกว่าเพราะฉะนั้นประเด็นนี้มันก็จุดไม่ติด นั่นเองแล้วก็มาล่าสุดก็เป็นเรื่องที่พยายามที่จะหลอกล่อให้เราเปิดปฏิบัติการแต่เดิมเนี่ยนะเราสังเกตว่าเขาจะยั่วยุด้วยเล็กน้อยบางทีอาจจะมีระเบิดขว้างนิด
อืม
ทีเดียวไม่เยอะ
ครับ ครับ
แล้วก็การยิงด้วยปืนเล็กบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ครั้งเนี้ยมันจะมีอาวุธแบบพวกปืนมันเริ่มมีพวกระเบิดขนาดใหญ่นะว่าง่าย
อืม
นะจำนวนไล่มาเลยตั้งแต่เที่ยงมา 11 โมงเกือบเที่ยงนะครับแล้วก็ไล่มาพอแป๊บเดียวเท่านั้นเองเดี๋ยวนี้ ในทางวิธีเนี่ยทางหน่วยในแนวหน้าเนี่ยก็คงมีข้อมูลข่าวสารเขาก็ยังไม่ได้เพลี่ยงพล้ำไปเลยณทีเดียว นะ
ครับ
อาศัยหลักอยู่2ประการก็คือว่าการตอบโต้หรือป้องกันตนเองเนี่ยยังทำได้ถึงแม้จะเป็นในช่วงหยุดยิงแต่ มันต้องตอบมันต้องอยู่ในความเหมาะสมไงคือมันต้องเหมือนกับ แหมมีท่าทีที่จะคุกคามเราจริงๆอ่ะเราถึงจะปฏิบัติการปรากฏว่ากองทัพภาคที่2ก็ครั้งนี้ไม่ได้ตอบโต้แต่ใช้วิธีการบันทึกเสียง
อืม
นะ มันก็เลยทำให้ตรงนี้ก็กลับกลายเป็นจุดไม่ติดใช่ไหมครับอย่างที่ผมบอกว่าทันทีที่เกิดเหตุเนี่ยมันพอดีเลยนะพลโทหญิงมาลีเนี่ยออกมาแบบผมว่าไม่ถึง5
ครับ
นาทีนะออกมาเลยทันที
ครับ
ที่เสียงปืนแล้วก็จะมีโพสต์ของระดับผู้นำของกัมพูชาอะไรอย่างเงี้ยมันดูประสานสอดคล้อง
คือเขา set up มาหมดแล้วเขาเซตมาหมดเลย
รวมถึงนัก set up ครับ
อ่า
ครับเวลาเนี่ยพอความพอดีมันผิดธรรมชาติเนี่ยคนก็จะจับได้ เท่านั้นเองผมก็เลยต้องแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนว่าเอ้ย ถ้าเราต้องเขาเรียกเราต้องคือจะชนะต้องขาดนะครับต้องชนะในทุก ไม่ใช่ชนะศึกแพ้สงครามไม่ได้
ครับครับอืม
นะครับ เราต้องไปให้ได้เพราะขณะนี้ผมว่าเราเดินมาถูกทางนะครับเราไม่ได้ทั่วโลกไม่ได้มองว่าเราเป็นนักอาหารสงครามหรือผู้ที่ใช้ความรุนแรงอย่างแน่นอนนะครับเราได้รับการชื่นชมจริงนะครับในเรื่องของมาตรฐานปฏิบัติการทางทหารและการดำเนินกรรมวิธีของกระทรวงการในงานด้านต่างประเทศ นะครับแต่เพียงแต่ว่าข่าวในลักษณะ
ครับ
I.O. อาจจะยังดูเหมือนเราอาจจะมีปริมาณน้อยกว่าแต่ผมว่าในท้ายที่สุดเนี่ยเรามาได้ถูกทางแล้วก็เป็นไปตามเป้าหมายเป้าประสงค์นะในการที่จะแก้ปัญหาในเรื่องชายแดนที่เกิดขึ้นครั้งนี้ผมว่าเราเดินถูกครับครับ
อืม เอาเป็นว่าเอาละแพ้ปริมาณแต่ชนะคุณภาพก็ยังโอเคอยู่นะทีนี้นี่นิดเดียวเสียตอนคือ 10 ตุลาคมนี้มันเป็น
ใช่ครับ ครับ
deadline ของอะไรกันแน่ ช้าๆชัดๆนี่คืออะไรครับเราจะ
ผม คือผมพูดรวมๆดีกว่าเพราะว่าผมเองไม่ได้เจาะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของกฎหมายภายในประเทศแล้วนะ
อ๋อ ครับครับ
ผมไม่แน่ใจว่าในพื้นที่นั้นน่ะแต่ถ้ามองภาพแบบรวมๆเนี่ยกรณีบุกรุกเนี่ยในท้ายที่สุดมันต้องผลักดันออกฮะหรือบางคนบอกรื้อออกต้องรื้อนะแต่จะช้าจะเร็วผมว่าตรงเนี้ยต้องให้ฝ่ายปกครองและทางจังหวัดเขาเดินแบบทุกย่างก้าวด้วยความระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับแต่วันนี้เนี่ยความชอบธรรมมันเกิดขึ้นแล้วล่ะเพราะอะไรเพราะว่าผมว่าเราทำประกาศไปก่อนเรามีประสานผู้ว่าทางฝั่งนู้นนะเรามีทำอะไรหลายหลายสิ่งหลายอย่างไปแล้วล่ะผมว่า จะมาพูดว่าเราอาจจะ พยายามที่จะเริ่มต้นด้วยความรุนแรงคงไม่ใช่ละนะครับแต่ผมพูดไม่ได้ตอนนี้ว่า มันจะต้องดำเนินการอย่างไรแต่เอาเป็นว่าทุกหน่วยราชการนะที่เกี่ยวข้องก็คือฝ่ายปกครอง รวมถึงเจ้าของพื้นที่อาจบางพื้นที่อาจจะเป็นของในส่วนของกระทรวงทรัพย์นะพื้นที่ป่าไม้นะครับ
กรมป่าไม้ครับใช่
เขายืนยันว่ามันต้อง คือมันต้องออกอะนะฮะแต่เพียงแต่จะช้าจะเร็วหรือขั้นตอนในทางกฎหมายภายในเป็นอย่างไรผมไม่ได้ไป ยังไม่มีรายละเอียดข้อมูลครบถ้วนในส่วนนั้นก็เลยอาจจะพูดไม่ได้แต่รู้เห็นอยู่เหมือนกันว่าวันที่10เนี่ยมันเป็นวันที่มันครบวันที่เขาประกาศหรือไงเนี่ยนะครับ
ครับครับ
มันต้องมีการดำเนินการนะครับอาจจะแต่ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นอย่างไรนะครับครับผม
เราจะใช้โมเดลบ้านชำรากไหมคะในพื้นที่จังหวัดตราด
อาจจะไม่
คือบ้านชำระเนี่ยอาจจะผมว่าในแต่ละพื้นที่อาจจะมีความแตกต่างกันนิดนึง
ครับ
ตรงนั้นเนี่ยน่าจะเหมือนกับว่า เหมือนกับว่า อาจจะมีความร่วมมือนิดหน่อยนะเห็นว่าก็มีรื้อออกไปส่วนหนึ่งบางส่วนที่เหลืออยู่นะครับเราก็ดำเนินการเองนะมันอาจจะพอเป็นไปได้เพราะตรงนั้นเนี่ยมันอาจ จะสิ่งที่แตกต่างผมว่าอาจจะไม่ได้มีประชาชนอยู่จริงมันอาจจะเป็นของเหมือนคนส่วนน้อยน่ะมันจำนวนมันน้อย
อืมไม่เหมือนบ้านหนองจาน
นะแต่ตรงส่วนพื้นที่บ้านหนองจานกับหนองยาแก้วมันหลายหลายหลายครัวเรือนนะตั้งเกือบ
ค่ะ
อืม
30มั้งครับ มันเลยอาจจะมีความแตกต่างกันนะซึ่งตรงเนี้ยแสดงว่าการรักษาผลประโยชน์ของประเทศไทยเนี่ยวันนี้ทุกหน่วยราชการเนี่ยนะกองทัพไม่ว่าจะกองทัพไหนเนี่ยถ้ามีหน้าที่เขาทำแล้วล่ะนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องดูความ
ครับ
ยากง่ายของแต่ละพื้นที่นะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยเราต้องสบายใจอยู่อย่างหนึ่งว่า ผู้ที่รับผิดชอบเนี่ยในพื้นที่ของกองทัพที่หนึ่งนะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายปกครองหรือฝ่ายทหารใช่ไหมครับหรือกระทรวงอื่นที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขายืนยันว่าเขาคงต้องดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใดอยู่แล้วนะครับเพียงว่า มันอาจจะใช้วิธีไหนอย่างไรนะจะเตือนจะอะไรยังไงตรงนี้อาจจะพูดณเวลานี้ยากมันอาจจะต้องรอดูเมื่อถึงเวลาครับผม
แต่ในกองทัพพูดกันบ้างไหมเสียตอนว่าภายในเอาอย่างช้าสิ้นปีนี้40หลังคาเรือนไอ้หนองจานหนองหญ้าแก้วตรงนี้ต้องอพยพหมดเลยเรามีไทม์ไลน์ใหญ่ๆไหมกองทัพบกพูดกันถึงขนาดนี้ไหมครับ
ในส่วนของผมเนี่ยในส่วนของกองทัพบกเองเนี่ยไม่ผมยังไม่ได้รับข้อมูลนะเพราะว่าในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยนะที่เร่งดำเนินการเนี่ยมันอยู่ใน
ครับ
เขาเรียกว่าอยู่ใน ความรับผิดชอบของหน่วยงานภายในประเทศเราอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ฝ่ายทหารก็คงต้องคล้ายๆกับก็คงเป็นผู้สนับสนุนนะก็เราก็ดูความมั่นคงก็ดูว่าคงจะเป็นคนคอย back up ว่าถ้าเกิดอย่างเช่นการ ดื้อดึงขัดขืนเนี่ย
อืม
มันไม่ได้เป็นลักษณะของ พลเรือนนะมีเริ่มมีภาพของ แนวโน้มของความรุนแรงตรงนี้มันก็ต้องมาคุยกันอีกทีหนึ่งนะแต่ขณะนี้เราก็ยังผมยังคิดว่าในภาพที่เห็นเนี่ยก็ยังอยู่ในส่วนที่ฝ่ายปกครองกับทางตำรวจเขาสามารถดำเนินการได้ครับ
อืม
ถ้าวันที่10ไม่จบเนี่ยเสี่ยตอคิดว่าสถานการณ์จะลุกลามจนเกิดการปะทะกันเลยไหมคะ
ยังไม่ได้มองไปถึงขนาดนั้นนะแต่เรา สามารถพูดได้เพียงว่าเราพร้อมรับทุกสถานการณ์ครับครับผม
อืม ก็ การที่จะจับข้อหาหลบหนีเข้าเมืองจับใส่รถมาดำเนินคดีนี่ก็ยังคงไม่ถึงขนาดนั้นณ นาทีนี้ใช่ไหม
มันไม่แน่ผมยังคิดว่า
ไม่แน่ใช่ไหม
มันเราเองก็ไม่ ได้ไปสื่อสารเพราะคิดว่าเรื่องตรงนี้เป็นเรื่องของฝ่ายปกครองนะครับเราก็ดูว่ากฎหมายมันมีอะไรบ้างนะครับ
อ่า
มันก็มีตั้งแต่กฎหมายเข้าเมืองใช่ไหมครับแล้วก็มีเรื่องของกฎหมายเรื่องของพื้นที
ใช่ อืม่
ป่าอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ยังมีเรื่องของ ทำลาย เขาเรียกว่าทรัพย์สินราชการเหรออะไรอย่างเงี้ยมันคงมีหลายส่วนอยู่แต่ผมไม่ได้ไปดูในรายละเอียดนะอันนี้มองแบบภาพกว้างๆเฉยๆนะครับมันเป็นไปได้หมดนะครับผม
อืม ครับแสดงว่าตอนนี้เรานี่คือเรานี่ ยังไงก็ไม่ตกหลุมพรางเขมรที่มายั่วยุเราเราไม่จัดให้
ใช่เพ
อ่า
ราะตรงนั้นสำคัญที่สุด
สำคัญที่สุด
ตรงนั้นสำคัญที่สุดเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยการต่อสู้มันต้องเป็นไปโดยระหว่าง เรากับกัมพูชานะไม่ใช่มีคนอื่นมา
มาแทรกแซง
สนับสนุนจะสนับสนุนในทางด้านข่าวสารอะไรก็ตามแหละนะหรือในด้านการสื่อสารเนี่ยไม่งั้นเดี๋ยวเราก็ไม่มีคนคบหาหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้เราเอง เขาเรียกแก้ปัญหาซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้ผมว่าถ้าเราใช้ความ
ค่ะ
ใจเย็นสุขุมรอบคอบนะผมว่าเรื่องนี้เราผ่านเรื่องนี้ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งกำลังใจและความเข้าใจของพี่น้องประชาชนคนไทยด้วยกันเองครับ
ค่ะในได้คุยกับเสตอนนะคะคือคำว่าความใจเย็นเนี่ยมันก็เหมือนเป็นดาบสองคมนะคะอย่างเมื่อวันก่อนมีรายงานว่าในพื้นที่กองทัพภาคที่2เนี่ยกัมพูชาเองได้มีการยิงปืนเล็กเข้ามาในฝั่งไทยมีการปาระเบิดเข้ามาและเราเองก็ยังไม่ตอบโต้เพราะเสตอนบอกว่าเราจะต้องไม่ไปหลงกลการยั่วยุของกัมพูชาตรงนี้มันทำไมเขาต้องการยั่วยุเราคะเสตอนคะ
ครับ ผมว่าตอนนี้ เขาต้องการจะเอาภาพเนี่ยว่าตอนนี้นะเราจะเห็นว่า เขาจะพูดอยู่สามเขาเรียกว่า key message หลักๆก็คือหนึ่งเราเนี่ยไปลุกลานเขา
อ่า
สองก็คือเราเนี่ยใช้อาวุธต่อเขาก่อนมาตลอด สามก็คือเราเนี่ยคือผู้ที่ละเมิดข้อตกลงหยุดยิงแต่มันสิ่งที่พูดมันยังไม่มีอะไรชัดเจนเลย ก็คงต้องหาอะไรสักอย่างเนี่ยเพื่อไปสนับสนุนสิ่งต่างๆไอ้สามเรื่องนี้ผมว่านะครับ
อืม
เพื่อให้สังคมเห็นว่าเขาในท้ายที่สุดเพื่อให้สังคมโลกเห็นว่าเขาคือเหยื่อหรือผู้ถูกกระทำตรงกับที่ท่านรัฐมนตรีต่างประเทศศรีศักดิ์ได้พูดไป
ค่ะ
ครับ
ท่านก็พูดคำแรกเลยว่านั่นแหละนะไปมองว่าเป็นผู้เหยื่อแล้วก็ไปฟ้อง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 เขาก็ต้องการที่จะหาองค์ประกอบไปสนับสนุนสิ่งเหล่านั้นแหละครับครับ
แต่เข้าไปอ่านคอมเมนต์เนี่ยคนก็แบบพิมพ์มาในทิศทางเดียวกันว่าเอ๊ะเขายิงมาแล้วแล้วเราจะต้องใจเย็นไปอีกจนถึงเมื่อไหร่ต้องอดทนอีกถึงเมื่อไหร่อย่างเงี้ยค่ะเสยตอเราจะอธิบายประชาชนยังไงคะ
เราอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นเราไม่ได้รับความเสียหายอะไร
อืม
แต่ถ้ามีผลต่อการบาดเจ็บสูญเสียกำลังพล ตรงนี้จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อ๋อคือหมายถึงว่า
<laughs> นะครับ เราดูแบบนี้เรา
ถ้าเขายิงแค่ปืนเล็กแล้วไม่ได้รับความเสียหายตรงนี้ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดว่ามีการใช้อาวุธหนักแล้วคนเราเสียชีวิตหรือบาดเจ็บตรงนี้เราตอบโต้แน่นอนถูกไหมคะ
ใช่มันเหมือนอย่างนี้มันเหมือนเจ้าที่ตำรวจในภูมิภาคปกตินะเขามีปืนอยู่
ครับ
อืม
แต่ถ้าการใช้อาวุธของโจรเนี่ยมันไม่ได้ไป ไม่ได้ปากกระบอกยังไม่ได้เล็งหาเนี่ยหรือ อะไรสักอย่างเนี่ยผมตรงนี้ผมพูดยากนะ
อืมอืม
มันเป็นดุลยพินิจในการปฏิบัติส่วนบุคคล
ค่ะ
นะครับนะซึ่งเราถึงไม่ปฏิเสธไงว่ามันต้องมีถึงแม้จะมีข้อตกลงหยุดยิงเนี่ยแต่มันต้องใช้อาวุธได้
อืม
นะครับแล้วผลของความเสียหายจากการใช้อาวุธยิงหนับหนุนเนี่ยมันก็ไม่ได้ตกมาที่ฐานไม่ได้มาใส่ ยุทโธปกรณ์อะไรที่มันเกิดความชัดเจน
ครับ
มันก็เลยรู้เลยว่าเป้าหมายมันเนี่ยต้องการจะยั่วยุไม่ได้เป้าหมายต้องการจะให้มีการทำไปอย่างแท้จริง
อ่า
ครับครับ
นะครับมันมองแค่นี้เอง
โอเค เชื่อว่าประชาชนน่าจะฟังแล้วเข้าใจ
วัตถุประสงค์ของการใช้อาวุธ
ค่ะ
ครับผมครับผม
ค่ะ
ในลักษณะแบบนี้แหละนะครับผมครับ
ต้องรู้เท่าทันกัมพูชาให้ได้นะคะ <laughs> ขอบพระคุณเสตอนนะ
ใช่
ขอบพระคุณนะครับเสียตาครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับพี่สำราญครับน้องหมิวครับขอบคุณครับครับ
ครับ
สวัสดีค่ะโอ้เสตอน
เสียตาต้องไปรีบประชุมต่อนะฮะ
อธิบายชัดเจนมาก
เมื่อกี้น้องหมิวกับผมพยายามพูดถึงชำรากโมเดล
ค่ะที่จังหวัดตราด
ที่จังหวัดตราดอำเภอเมืองท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
คือมันมีอาคารอยู่3หลังใช่ไหม
สามหลังใช่
ทีนี้กองทัพเรือเขากำลังจะ
หรือ
รื้อ
ค่ะ
หรือยังไม่แน่ว่าจะรื้อหรือจะคงเอาไว้แล้วใช้ประโยชน์ร่วม อันเนี้ย
อืม
โมเดลของชำรากก็ยังไม่ชัดเจนนะ
ค่ะ
ว่ากองทัพเรือจะเอายังไงจริงๆเราพยายามติดต่อทางกองทัพเรือ
ค่ะ
ก็ยังไม่ว่างนะดังนั้นถ้ากองทัพเรือสนใจที่จะมาชี้แจงยินดีนะครับ ชำรากโมเดล
ใช่ค่ะ
ส่วนที่หนองหญ้าแก้ว
หนองยะแก้วและหนองจาน
อันนี้ผมว่าชัดเจนอยู่แล้วนะ
ค่ะ
เรามีไทม์ไลน์ที่จะผลักดันออกไป40หลังคาเรือนแต่มันอาจจะไม่ทันทีทันควันนะ อาจจะยื้อไปถึงสิ้นปีก็ได้
อ๋ออาจจะไม่ใช่10
โอ้มัน
ตุลาเหรอคะ
ใช่แต่ว่า10 ตุลามันต้องจบส่วนหนึ่ง มันก็เป็นเฟสแรกๆกันนะ
ใช่
คือตอนนี้กรมป่าไม้เข้าไปปักป้ายเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
นี่เป็นพื้นที่ของไทยนะโน่นนี่นั่นแต่อย่างว่าอย่างที่น้องเหมียวท่านผู้ชมรู้ดี ไอ้หนองหญ้าแก้วหนองจานอยู่กันมา40กว่าปีแล้ว
ตั้งแต่2520น่ะ
ไอ้คนเกิดเมื่อ40ปีที่แล้วตรงนั้นเนี่ยเขาต้องรู้สิว่าตรงนั้นแผ่นดินของเขานะ
ค่ะ อ๋อก็เหมือนลืมตามาฉันอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว
เขาอยู่ตรงนี้อยู่แล้วดังนั้นเราเนี่ยโอ้โหจัดการยากมากนะครับแต่เราต้องจัดการกองทัพจุดยืนชัดเจนรัฐบาลจุดยืนก็ชัดเจน
ค่ะต้องจัดการเพราะนี่คือแผ่นดินของประเทศไทยนะคะ
ใช่